สลับกลับมาดู คนไทยจำนวนหนึ่งเนี่ยก็มีฐานะนะ ถึงขนาดที่สามารถจะ จ่ายเงิน สี่สิบห้า ล้าน เพื่อป้ายทะเบียนรถ
อ๋อ ค่ะ
นี่เป็นสถิติใหม่ประเทศไทยอีกเหมือนกันเมื่อวาน กรมการขนส่งทางบกจัดประมูลป้ายทะเบียนเลขสวย อักษรเก้ากไก่กไก่ คำขวัญก็คือก้าวหน้ามหามงคลกับเลขเก้ากไก่เก้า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 
ค่ะ
คาดอยู่แล้วว่าตัวเลขนี้คนสนใจมากที่สุดและเป็นอย่างนั้น ประมูลสู้กันเท่าไหร่
สองร้อยสอง ครั้งนะคะ แล้วผู้ที่ชนะการประมูลครั้งนี้ไปจบราคาสูงเป็นประวัติการณ์
เท่าไหร่
สี่สิบห้าล้านเก้าหมื่นบาทค่ะ
นี่ไปติดรถรถกี่คันถึงจะได้สี่สิบห้าล้าน นี่
<laughs> ค่ะ
เออ นี่เห็นปุ๊บนี่แพงกว่ารถแน่นอน
ค่ะ
แล้วยังไง
คือทำลายสถิติเดิมนะคะ ของเดิมเนี่ยที่เคยทำไว้สูงก็คือ แปดกไก่ แปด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  กรุงเทพมหานครครั้งนั้นคือ
อืม
ยี่สิบแปด ล้านบาท
อืม
นอกจากนั้นก็ยังมี เก้ากก เก้าเก้าเก้า ตอนนั้นคือ เจ็ด ล้านบาท
อืม
แล้วก็เก้ากก
อันนี้อันนี้คือประมูลใหม่ ประมูลใหม่สถิติเดิมคือยี่สิบแปดล้าน
อ๋อค่ะ
ตอนนี้คือหมวดกกไง นอกจากไอ้สี่สิบห้าล้านเนี่ยเก้ากกเก้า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  ที่ได้ราคาดีด้วยก็คือเก้ากกแปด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  เท่าไหร่
แปดล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ
นี่เก้ากกเก้าเก้าเก้า
ค่ะ เจ็ด ล้านบาท
แล้วก็เก้ากกเก้าเก้า
ห้าล้านหกแสนหนึ่งหมื่นบาท
นั่นท่านผู้ชมจะเห็นเลยนะฮะโอ้โห สี่สิบห้าล้าน ใจเนี่ย ต้องยอมรับเรื่องใจเลยนะ อ้าวแต่เงินเนี่ยเอาไป รณรงค์เกี่ยวกับเรื่องการลดปัญหาอุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นประโยชน์สาธารณะ
ค่ะ